ไมค์เสียงดีระยะ100 เมตร จัดว่าไกลมากๆนะครับ สัญญาณดีไม่ขาดแม้เราหันหลัง ใช้ได้ทั้งมือถือ คอมพิวเตอร์ กล้อง แบบนี้ก็ไม่ต้องซื้อแยกรุ่นนะครับ เพราะว่าเขามาพร้อมในกล่องเดียวเลย ราคา 3,000 กว่าบาท มันจะมีเหรอครับ มีสิครับ นี่ไงไมค์ Ulanzi AM18 เป็นไมค์ไร้สาย 3,000 ต้นๆเท่านั้น ที่สามารถใช้ได้ไกลถึง 100 เมตรเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DOODEE รีวิว วันนี้มารีวิวไมค์ไร้สาย Ulanzi AM18 ครับ ไมค์ตัวนี้มีข้อดีหลาย ๆ เรื่องนะครับ สามารถท้าชนกับตัวใหญ่ ๆ รุ่นพี่ใหญ่ ๆ นะครับ ราคาหลักหมื่น มาพร้อมกับสีดำและสีเทานะฮะ body เป็นพลาสติกทำให้เวลาที่เราพกพาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของน้ำหนักนะก็ค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นพลาสติก แต่ก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ ผมใช้ 3 อาทิตย์ด้วยกัน มีความรู้สึกว่าแข็งแรงนะครับ ทนทานเลยทีเดียว เวลาที่เราเก็บไว้ในกล่องชาร์จเนี่ยเขาก็ชาร์จด้วยนะครับ ตอนที่เราไม่ได้ใช้งานหรือว่าแบบไม่ได้ชาร์จเพิ่มเนี่ยแบตเตอรี่ก็ยังคงเท่าเดิม ของที่ให้มาในกล่องก็จะมีกล่องชาร์จเคสเนี่ยเราก็สามารถเก็บไมโครโฟนกับตัวรับสัญญาณไว้ในนี้ได้เลยนะฮะ แถมถุงผ้าไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ จะมีสายแจ็ค TRS สำหรับใช้กับกล้องนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใช้กับกล้อง Sony ZV-E10 ของผม ผมก็เสียบเข้ากับกล้องเลยนะฮะ และมีสาย TRS to Lightning ใช้ได้กับ iPhone ใช้ C to C ใช้กับมือถือ Android ได้เลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone iPad เสียบสัก 2-3 ครั้งนะ iPhone iPad ของเราเนี่ยมีการเรียนรู้ว่าอุปกรณ์นี้เนี่ยมันคือไมโครโฟนนะฮะ ตอนที่ผมใช้งานเนี่ยผมเสียบไปประมาณ 3 รอบนะครับ จนทำให้มือถือของเราเนี่ยรู้ว่าอ๋ออันนี้มันคืออะไรนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ได้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเสียบไปครั้งแรกแล้วก็ยังบันทึกเสียงไม่ได้นะครับ เสียบไปสัก 3 ครั้ง และแถมตัวกันลมมาให้ 2 ตัวเลยนะครับสำหรับ 2 ไมโครโฟน ตัวกันลมเนี่ยมันก็จะมีข้อดีในเรื่องของกันไม่ให้เกิดเสียงพึบพับเวลาที่ลมพัดมาที่ไมโครโฟนนะครับ อย่างตอนนี้ผมก็ใส่ตัว wind muff ไว้หรือว่าตัวกันลมนะฮะเพราะว่าแอร์เนี่ยมันก็พัดลงมาที่ตัวผมพอดี ผมก็ไม่ค่อยชัวร์ว่าตัวลมเนี่ยมันจะเข้าตัวไมโครโฟนหรือเปล่านะฮะก็เลยใส่ไว้ก่อนกันไว้นะและตัวกันลมของเขาก็ยึดกับไมโครโฟนได้แน่นหนามากๆนะครับไม่มีหลุดง่ายๆ หลังจากที่ทางทีม DOODEE เราได้ทดลองใช้เนี่ยเรื่องของสัญญาณนะครับระยะทางที่เราทดสอบเนี่ยก็คือ 100 เมตรเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงเลย
นี่เป็น
AM18 ตอนนี้อยู่ที่ระยะ 14 33 ได้ยินชัดไหมคะ ก็ 60 เมตร อ่ะ โอเค 100 เมตร
และในสเปคเนี่ยเขาบอกว่า 100 เมตร แบบว่าไม่มีสิ่งกีดขวางนะฮะของเราเนี่ยเราลองแบบเดินหันหลังพูดไปคุยไป ตัวเราถ้าหากว่าตัวคนเนี่ยหันหลังให้กับตัว receiver นะครับมันก็ยังสามารถที่จะรับสัญญาณเสียงของเราได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบในเรื่องของระยะ ความไกลนะครับ ตอนนี้ผมใช้กล้อง Sony ZV-E10 ก็คือมันมีแอปพลิเคชันที่เอาไว้สำหรับวัดระยะนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 15 เมตรนะฮะ เสียงมันก็จะประมาณนี้ ต้นนะ ก็ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ตอนนี้อยู่ทางซ้ายมือของผม 70 เมตร แล้วก็มี ต้นโพต้นใหญ่บังอยู่นะครับเขามีรูปปั้น 3,000 นิดๆอ่ะ ในช่วงโปรเนี่ยได้ถึง 3,400 3,500 แล้วก็ ราคาเต็มอยู่ที่ 3,900 ตีเป็น 4,000 แล้วกันนะฮะ ในราคานี้เดี๋ยวแล้วเราได้ ไมโครโฟนที่ได้ไกลมากๆ เอา ดีเลยแบบดีเลย แล้วตอนเนี้ยความ sensitive หรือความดังของไมโครโฟนก็อยู่ที่ -10 เดซิเบลนะฮะหรือถ้าใครที่ยังไม่ค่อยแบบมั่นใจว่าเสียงมันจะขาดหรือเปล่า ก็สามารถที่จะกด record ที่ตัวไมค์ได้เลยนะ ตัวไมค์เนี่ยมันจะมีปุ่มสำหรับการกดบันทึกอยู่ พอเรากดบันทึกเนี่ยมันจะเก็บเป็นไฟล์เสียง เราก็สามารถที่จะเอาไป sync ในคอมพิวเตอร์ แล้วดึงไฟล์ตรงนั้นออกมาเพื่อที่จะเอามาตัดต่ออีกรอบนึงไม่น่าเชื่อว่าไมค์ 3,000 กว่าๆจะมีระบบนี้นะครับ ระบบที่อัดบันทึกเสียง แล้วก็เอาไปใช้งานทีหลังได้เนี่ยตามสเปคเขาบอกว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกดบันทึก record จากตัวเขานะครับได้ทั้งหมด 14 ชั่วโมง อีกข้อดีหนึ่งก็คือซื้อมาตัวเดียวเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องมือถือหรือว่าแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลย ส่วนตัวของผมเนี่ยนอกจากทำคอนเทนต์อัดวิดีโอรีวิวสินค้านะครับสอนตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเนี่ยผมก็ยังมีการทำไลฟ์สดด้วย ซึ่งไลฟ์สดที่ผมทำเนี่ยก็จะต้องใช้คอมพิวเตอร์ซื้อไมค์หนึ่งตัว สามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์เนี่ยพกไปแค่ตัวเดียวก็จบแล้ว ตัวไมโครโฟนเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงด้วยนะครับ เวลาที่เรากดเพิ่มกดบวกเนี่ยจะไม่เห็นที่ตัวไมค์นะครับ เราจะเห็นที่ตัวรับสัญญาณ มันก็จะมีตัวเลขบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่ เวลาที่เราอยู่ในแหล่งชุมชนเนี่ยเราก็ไปที่-10เลย หรือถ้าเราอยู่ในแหล่งที่ไม่ได้มีเสียงรบกวนอะไรมาก หรือต้องการที่จะเก็บเสียงเยอะๆเนี่ยเราก็ไปที่บวก10 เราสามารถกดที่ตัวไมโครโฟนของเราได้เลย หรือถ้าใครที่อยากจะมอนิเตอร์จากตัวรับสัญญาณ เราก็เพียงแค่ปัดลงมาแล้วก็เลื่อนไปทางขวาจนเจอคำว่า gain แล้วก็ไปปรับตรงนั้นได้ แล้ววิธี back หรือว่าออกมาจากเมนูก็ง่ายๆเลยปัดขึ้นนะครับปัดขึ้น ตรงตัวรับสัญญาณเนี่ยจะมีรูแจ็ค 3.5 เอาไว้สำหรับต่อกล้องนะครับ อีกรูหนึ่งก็คือรูหูฟังเราสามารถเอาไว้มอนิเตอร์ได้นะฮะและอีกรูหนึ่งก็คือรู USB Type C ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อนะฮะ USB-C เข้ากับมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราที่ใช้ USB-C เส่วนตัวส่งสัญญาณหรือว่าตัวไมโครโฟนเนี่ยมันยังมีรูแจ็ค 3.5 เอาไว้สำหรับเพื่อนๆต่อเข้ากับไมโครโฟนแบบสายหรือว่าไมค์ลาเวเลียได้ด้วยนะระยะเวลาของการใช้งานนะครับต่อ 1 ครั้งเอาออกมาจากกล่องแล้วก็ใช้ยาวๆเนี่ยอยู่ที่ 5 ชั่วโมงด้วยกันถ้าเพื่อนๆนะครับอัดวิดีโอแล้วไม่ได้อัดต่อเนื่องยาวถึง 5 ชั่วโมงเนี่ยก็เอาใส่ไปในกล่องนะมันจะยืดอายุจาก 5 ชั่วโมงเนี่ยเป็น 10 ชั่วโมงเลยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทาง DOODEE ของเราเนี่ยแนะนำให้ซื้อเลยนะครับใช้ได้ทุกอุปกรณ์เสียงดีนะฮะมีการรับประกันจาก Ulanzi ด้วยนะใครที่อยากได้การรับประกันเนี่ยจะต้องซื้อจากศูนย์ไทยด้วยนะครับ Ulanzi Thailand นะฮะกดลิงก์ข้างล่างแล้วก็ไปสั่งซื้อที่ร้านของเขาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ไมโครโฟนตัวนี้เหมาะกับใครบ้างอย่างแรก Vlogger นะครับ Vlogger คนที่ออกเดินทางเล่าเรื่องในชีวิตประจำวันของเรานะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ video photographer นะครับในเรื่องของสัญญาณก็ถือว่าโอเคมากๆไว้ใจได้นะผมลองไปที่ที่มีสิ่งกีดขวางมีต้นไม้อะไรเงี้ยก็ยังใช้งานได้นะครับอีกกลุ่มก็จะเป็นกลุ่ม live stream หรือว่า live broadcast นะฮะจะต้องการใช้กับคอมพิวเตอร์ไมโครโฟนตัวนี้มันต่อคอมพิวเตอร์ได้ต่อ USB แล้วก็ส่งสัญญาณเสียงเนี่ยเข้าไปที่เครื่อง เครื่องก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยช่วงนี้มีแถมไมโครโฟนแบบเป็นสายให้ด้วยนะครับคุ้มมากๆเลยกดลิงก์ไปสั่งซื้อได้ที่ร้านที่เราแปะไว้ให้นะครับก็จะได้การรับประกันการันตีจาก Ulanzi Thailand ด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆอยากจะให้การันตีสินค้าหรืออุปกรณ์ตัวไหนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าช่วยรีวิวช่วย confirm อุปกรณ์นั้นหน่อยไปลองใช้ให้หน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปใช้ไปทดลองใช้แล้วก็มา confirm เพื่อนๆว่าเฮ้ยมันดีหรือเปล่ามันเหมาะที่จะเอามาใช้งานแบบจริงจังไหมจะเหมาะกับลักษณะงานแบบไหนให้ฟังนะครับหรือถ้าใครสนใจคอร์สการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือการถ่ายรูปการแต่งสีรูปนะครับตอนนี้เนี่ยทางทีม DOODEE เรามีคอร์สสอนด้วยนะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE @DOODEEVDO ยังไงพบกันใหม่นะครับกับ DOODEE รีวิวในวิดีโอหน้านะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ